ไงครับเป็นไงปลาหมอไซส์สวย ปลาหมอไซส์สวยอันนี้หมอของแท้เลย อันนี้หมอแท้เลย เมื่อกี้หมอตะกับนะครับหมอตะกับตัวหนึ่งปลาหมอตัวหนึ่ง อุพันอุพัน อุพันอุพันตักแล้วพัน อุพันตักแล้วพัน เร็วเร็วเร็ว โอ้
บนเส้นทาง ที่เดิน ที่ผ่านมา มีเรื่องราว ที่ได้ทำ มามากมาย และทุกทุกวัน ที่ใจ มองย้อนกลับไป
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสวนนครชาแนลนะท่านผู้ชม วันนี้พามาออกหมายนะครับ หนองกดนะท่านผู้ชม หนองกด ก็หมายนี้ไม่ได้มานานเลยนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นนะครับน้ำจะขึ้นแล้วก็ มีพวกอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะพวก ผักกระเฉดนะครับผักกระเฉดขึ้นเต็มบริเวณรอบฝั่งเลยท่านผู้ชมแล้วก็อีกซีกนู้นฝั่งนู้นนะก็เป็นบัว นะบัวขึ้นเต็มเลยวันนี้มีนะนะอยู่สองกรุ๊ปนะที่ผมเห็น มีอยู่นี่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง เหมือน อีกมันมีสามกรุ๊ปแหละจริงอีกกรุ๊ปหนึ่งเหมือนกำลังถอนกำลังแล้วท่านผู้ชม นี่ก็ออกมาเวลาเกือบสิบโมงท่านผู้ชมถึงหมายสิบโมงตอนแรกนัดกับผู้พันเบิร์ดไว้ว่าจะมาออกหมายพร้อมกันนะครับรอแล้วรออีกก็ยังไม่เห็นมา ก็เลยออกมาก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับปลามา นั่งชิวชมบรรยากาศนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับฝนตกโหตกแรงเลยนะครับ คาดว่าหมายเนี่ยน่าจะ มีอุปสรรคน่าจะโคลนเยอะนะครับ แต่พอมาดูแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมไม่ลื่นไม่อะไรนะยังปกติอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าน้ำที่มันขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำ น้ำฝนด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีน้ำที่ปล่อยมาจากคลองแล้วว่าที่บ่อที่อ่างเนี้ยนะครับที่ที่ที่อ่างเก็บน้ำหนองกดเนี่ยมันจะมีน้ำที่จะเข้ามาในอ่างได้นั่นคือน้ำที่จะมาจากคลองทะลาด นะครับ ถ้าน้ำคลองทะลาดมาเยอะๆดันเข้ามาเยอะๆนะครับ มันก็จะดันเข้ามาในอ่าง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเป็นน้ำเป็นน้ำประปาไว้ใช้สำหรับตำบลนะครับ ใช้สำหรับตำบลปลาเยอะนะท่านผู้ชมที่เนี่ยแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครได้ปลาใหญ่นะครับ ส่วนมากก็จะได้ปลาตะเพียนกระมังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าปลาใหญ่มีไหมมีเยอะนะครับ อย่าง ปลาสวายปลาจีนนะครับ นวลจันทร์ยี่สกเงี้ยมีหมดทุกอย่างนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของแต่ละคนว่าใครจะได้ปลาอะไรไปนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้มาดูมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมเอาสูตรเหยื่อมาก็เป็นสูตรเหยื่อปกติเนี่ย แต่ว่าวันนี้ผมจะลองผสมกับไอตัว หัวอาหารไก่นะครับ เป็นหัวอาหารไก่น้อยนะครับ มีนะแนะนำแนะนำมาจริงๆ ผมก็เคยทำคลิปคลิปนี้ไว้อยู่แหละนะครับ เคยทำคลิปที่ผสมหัวอาหารไก่อยู่ วันนี้ก็จะเลยมาลองดูกันว่า มันเป็นยังไงกับหมายนี้หมายที่กินเหยื่อยากๆนะครับท่านผู้ชม อาจจะต้องมีการพลิกแพลงเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ครับท่านผู้ชมพื้นที่อยู่มันก็จะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่า มันเป็น จะบอกว่าไงอ่ะมันตลิ่งมันชันนะครับตลิ่งมันชันไม่มีพื้นที่นั่งไม่มีพื้นที่อยู่นะครับ ก็ลำบากนิดนึง ตรงพื้นที่ตรงวางเบ็ดก็โอเคหน่อยนะครับ นี่ฮะเหยื่อที่ผมทำไว้ท่านผู้ชมหมักไว้ นะครับใส่หัวอาหารไก่ นะครับ หัวอาหารไก่น้อยด้วย แล้วก็ ขึ้นลากำลังดีเลยท่านผู้ชม นะขึ้นลากำลังดีเลย เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์มาให้นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่ผมทำ ว่าผมทำยังไงนะครับ วิธีการผสมอะไรยังไงนะครับ ก็วันนี้ใช้ตะขอเบ็ด สองตัว นะครับสองตัว วันนี้มาลุ้นปลาใหญ่นะครับ ใช้เบอร์สามนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะสำหรับผม <laughs> เบอร์สามเลยผมว่าใหญ่แล้วสำหรับผมเพราะปกติผมก็ใช้แต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองศูนย์จุดแปดอะไรเงี้ยนะ ไม่ค่อยใช้ใหญ่เท่าไหร่ ก็ บ่อนี้มันปลาใหญ่เยอะนะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละประเด็นมัน อ่ะระหว่างรอปลากินเบ็ดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาหาทำที่นั่งก่อนนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่นั่งเลย มันไม่มีที่นั่งที่อะไรเลยเพราะว่ามันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันชันไปหมดเลย อ่าลิงตะลิงมันชันไปหมดเลยไม่มีที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น ที่ไว้สำหรับ เขาเรียกอะไรนั่งได้สักหน่อยครับ นั่งปูเสื่อปูอะไรได้สักหน่อยไม่รู้จะขุดได้ป่ะนะ แข็งมากโอ้ยแข็งจัด เอ๊ะ แข็งจัดนะท่านผู้ชม แต่ว่ายังดีหน่อยว่าวานนี้ฝนตกมา ก็เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้นะครับแปลงตรงนี้ให้มันเป็นที่นั่ง นะให้มันนั่งได้นะฮะ โอเค ขุดสักหน่อย แปลงมันอยู่ได้ โอ้ ก็เดี๋ยวท่านนะท่านไหนท่านอื่นมาก็จะอยู่ได้กัน แต่ตอนนี้ไม่มีที่อยู่นะนั่งก็ไม่ได้ เหนื่อยเหมือนกันครับทุกคน อันนี้เรียบร้อยแล้ว พอแล้วครับพอนั่งได้แล้ว ก็ยังดีกว่าเดิมครั้งที่แล้ว นะครับ ยังดีครั้งเกิดครั้งที่แล้วที่แบบไม่มีที่อยู่เลย จริงมันมันนั่งได้ข้างข้างล่างท่านผู้ชมแต่ว่า มันร้อน ตรงใกล้ๆเบ็ดอ่ะมันร้อน นะครับแดดออกมาอย่างเงี้ยมันก็ส่องเราเต็มตัวเต็มที่เลย ก็ เงียบนะครับท่านผู้ชม ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเงียบไปเลย ก็ ทำที่นั่งที่อะไรตรงนี้ดีกว่า สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะวางอุปกรณ์นะครับวางกล่องเบ็ดวางถังเหยื่อได้แล้วก็นั่งได้นะครับ ก็ถ้าดินไม่แข็งก็น่าจะทำได้เยอะกว่านี้นะท่านผู้ชม นี่ดินแข็งหน่อย นะครับโอเคเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน นะ โอ้น้าแกได้ปลานะครับฝั่งนู้น มีปลานะรู้สึกเป็นปลากระมังหรือปลาตะเพียนไม่แน่ใจนะครับ แต่เราเงียบอยู่นะ <laughs> แต่น้าเขาได้ปลาอยู่นะโอ้ที่แกนั่งอยู่นู่นแสดงว่าปลาเข้าอยู่นะครับปลาเข้าอยู่ แสดงว่าก็มีตัวอยู่นะท่านผู้ชม ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเลย โอ้ แล้วก็อีกนะท่านหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มุมนี้เลย นะท่านหนึ่งอยู่มุมนี้นะท่านผู้ชม นี่นะ นั่งชิงหลิวหรือว่าสปิวก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม นั่งอยู่คนเดียวนะตรงนั้น นะครับ มีอยู่คนเดียวอยู่ตรงจุดนั้น เรายังเงียบอยู่เลยนะ แต่นะฝั่งตรงข้ามเราได้แต้มแล้ว <laughs> ตอนนี้เงียบอยู่เลยท่านผู้ชม นะ โอเคอย่างน้อยเห็นปลานะแล้วเดี๋ยวปลาเราคงต้องเห็นแหละผมว่านะ <laughs> ลุ้นกันต่อครับ นี่ครับท่านผู้ชมแต้มแรก ที่ตะกร้อตะข่ายครับ ไซส์ประมาณสามนิ้วนะครับ หัวตะกับนะครับไม่ได้ไม่เอาด้วยเล่ก็ต้องเอาด้วยกลนะครับ <laughs> ไม่ได้เอาด้วยมนก็ต้องเอาด้วยตะข่ายนะครับนี่ดูผลงานละ ไม่แห้วแล้วท่านผู้ชม โอเค ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ว หนึ่งแต้มแล้วโอ้ตัวสวยอยู่นะครับหมอตะกับ ว้าวใสงามๆเอ๊ะ ไม่แห้วแล้วเรายังไงก็รอดละ อ้าวก็ตะข่ายโดนแล้วท่านผู้ชม ตะข่ายโดนนะครับยิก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 หัวสั่นเลยปลาอะไร เออ กอนาดินไม่กินไม่เป็นไรครับแต่กอตะข่ายโดนก็พอ เอ้ยหมอตะกลับอีกแล้ว ไอ้สีสวย หมอตะกลับอีกแล้วท่านผู้ชมแนวที่สองใสสีสวยครับนี่ไง แมวนะครับแมวนะครับ แมวนะครับ หน้าดินไม่กินกินตะข่ายก็ได้ครับอือตัวโตนั่นแหละตัวสวยตัวสวย ตัวสวยครับอือคมมาก ด้านข้างเขาเนี่ยโคตรคมเลยท่านผู้ชม เขามี เขาเรียกอะไรมีมีความมี พิษร้ายกาจอยู่ข้างๆรอบตัวเลยนะครับ นี่สวยสวยนี่ฮะ แต้มที่สองแล้วมีเหี้ยวแล้ว อ่า ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ สองชั่วโมงแล้ว <laughs> สองชั่วโมงแล้วนะครับ หน้าดินยังไม่มีผลงานนะท่านผู้ชมมีแค่ตะกร้อตะข่ายที่มีผลงานสองตัวนะนั่นก็คือเป็นหมาปลาหมอตะกับนะท่านผู้ชมบริเวณข้างฝั่งนี่แหละนะครับ ผมก็ลงตะกร้อตะข่ายไปแล้วสองคันนะครับผมว่าจะลงเพิ่มอีกนะครับพอดีมีตะกร้อตะข่ายอยู่สามชุดนะท่านผู้ชม หากับข้าวก่อนแล้วกันนะครับถ้าหน้าดินมันไม่ได้ไม่มีผลงานอะไรจริงๆก็อย่างน้อยเราก็จะได้มี อ่าเขาเรียกอะไรมีปลาไว้กินบ้าง <laughs> นะครับ ก็ ต้องสรรหาเทคนิคต่างๆมาใส่นะท่านผู้ชมเพื่อให้ได้ปลานะจุดประสงค์เราก็คือได้ปลาไปกินนะครับจุดประสงค์เราก็คือได้ปลาไปกิน ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงตรงนะท่านผู้ชมลุ้นกันต่อนะครับถ้าฝนไม่มาก่อนนะตอนนี้ท้องฟ้าก็ปิดมีลงมาพักหนึ่ง ยิบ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 นะครับลงมา นับเม็ดได้อะ <laughs> นับเม็ดฝน นะครับก็หายไปนะครับตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่มีแสงแดดเป็นบางช่วงบางตอน นานาก็มีเริ่มทยอยมานะครับเรื่อยๆ นะครับมีออกไปบ้างเข้ามาบ้างนะครับหมายนี้เป็นหมายที่ต้องบอกว่า ปราบเซียนนะปราบเซียนหน่อย โอเคมาลุ้นกันต่อครับ ปลาสร้อยตัวใหญ่ ปลาสร้อยแต้มแรกของเราครับท่านผู้ชมหน้าดินแต้มแรกของเรา นะครับปลาสร้อย ใสยังสวยครับตัวโตมาก อันนี้ถ้าบ้านผมอีสานเรียกปลาขาวอย่างเดียวนะ <laughs> ปลาขาวอย่างเดียวอันนี้ก็เรียกปลาสร้อยกันโอ้ตัวสวยตัวสวยมากตัวยาวสวย อือหือ สองแต้มเลยท่านผู้ชมที่นี่ <laughs> หมอตะกลับแล้วก็ปลาหมอด้วยครับท่านผู้ชมตัวยังสวยสองแต้มครับแม่เห็นไหม ไม่ได้เดวเล่ต้องเอาด้วยกลนนะครับ ไงครับเป็นไงปลาหมอไซส์สวย ปลาหมอไซส์สวยอันนี้หมอของแท้เลย อันนี้หมอแท้เลย เมื่อกี้หมอตะกับนะครับหมอตะกับตัวหนึ่งปลาหมอตัวหนึ่ง ย่างเกลือนะอร่อยมากนะท่านผู้ชมเนี่ย ย่างเกลืออย่างอร่อยนะไซส์เนี่ย นี่ โอ้โหหมอตะกับไซส์เดียวกันเลย บ้าทำไมมันเป็นหย่อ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 นตลอดเลย ติดตั้งนานแล้วไป โอ้หมาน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  หมานหมานหมาน ขี้โกงปะ เงียบมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะหลับแล้วเนี่ย โอ้ เพิ่งได้ปลาหน้าดินมาแต้มเดียวเป็นปลาสร้อยท่านผู้ชมตรงนั้นก็ไม่มีอาการกระดิกไม่มีอะไรเลยนะครับนานาเขามาก็ สามสี่กรุ๊ปเนี่ย มาก็บางกรุ๊ปก็กลับไปแล้วนะครับอยู่ประมาณสิบยี่สิบนาทีเขากลับไปนะครับมันปลาไม่กินเนาะมันไม่เข้าไม่อะไรเนาะเขาก็กลับแต่เรา รอกันนะผมก็ชิวนะผมก็นั่งรอนั่งชิวนั่งนอนนั่งอะไรไปนะครับ กินบรรยากาศอะไรเงี้ยสดชื่นนะท่านผู้ชมสบายมากเลยกี้พันเบิร์ดโทรมาบอกจะตามมาท่านผู้ชม บอกจะตามมาผมบอกว่าไม่ต้องมาหรอกว่าปลาตอนนี้มันยังไม่ไม่ค่อยได้อะมันมันห่างมันไม่ใช่ห่างหรอกมันไม่ได้เลยหน้าดินนะครับ ก็ได้ก็เป็น เป็นตะกร้อตะข่ายครับตะกร้อตะข่ายผมว่าจะลองตกชิงหลิวสักหน่อยนะ เนี่ยเป็นหลิวผมเตรียมมานะหลิวที่หักที่ตกอยู่ท่าลาดนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ใช้กันเดิมนี่แหละนะครับมันไม่ค่อยได้ตกอ่ะผมไม่ค่อยได้ตกแบบเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือน ไม่ไม่ความรู้ไม่ถึงอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใจ ใจสู้ไม่ไหวนะครับจุใจไม่สู้พอนะครับก็คือตกไปได้พักหนึ่งขี้เกียจตกไปได้พักหนึ่งขี้เกียจ มีนะนะหลายคนแนะนำผมออกมาว่าทำไมไม่ลองตกสปิวหน่อยนะครับตกหลิวหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆผม ทำนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเฉยๆนะครับตกแต่ว่า คือตกได้แป๊บเดียวอ่ะมันไม่ได้มันยังไม่ได้ตัวผมก็เลิกก่อนผมขี้เกียจนะท่านผู้ชม เกียจนั่งรอดูทุ่นนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยหน้าดินเราตีทิ้งไว้ก็ ปล่อยไว้เลยนะครับมันกินตอนไหนก็สังเกตเอานะครับกินตอนไหนมันก็ มีเสียงกระดิ่งไม่เสียงกระดิ่งก็เสียงมองดูสายมันกระดึกเงี้ยเราก็ได้ตัว ครับงั้นก็ใช้เวลาแบบเขาเรียกอะไร นั่งรอ นั่งรอแบบขี้เกียจจริงๆเนี่ยขี้เกียจจริงๆท่านผู้ชม แต่ก็จะพยายาม นะครับสรรหาคลิป เรื่อยๆนะครับ เนี่ยผู้พันเบิร์ดมาแล้วท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมผู้พันเบิร์ดครับ
ครับไอซี
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาครับตะกี้ <laughs> แว้นมาครับ
หายหน้าหายตาเป็นนานครับ
เออหายหน้าหายตาไปนานว่าเข้าผ่าตัดนะครับ
ผ่าตัดครับผ่าตัด
ผ่าตัดอยู่นะครับเฮ้ยผู้พันผู้พันปลากินแล้วขันนั้นผู้พัน ปลากินแล้วขันนั้นผู้พัน
ต้องตาย
มาถึงปุ๊บปลากินเลยผู้พันเบิร์ดอ่ะ เฮ้ย เนี่ยกินทีเผลออ่ะ เอานิ่งไปแล้ว โอ้ กินแล้วก็เงียบไปแล้วท่านผู้ชม อืม มาที่เผลอนะครับมาที่เผลอ น่าจะปลาเล็กนะครับ น่าจะปลาเล็ก โอน โอน โอนครับ อุพันอุพัน อุพันอุพันตักแล้วพัน อุพันตักแล้วพัน เร็วเร็วเร็ว โอ้ ตักอย่างเดียว เฮ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชมหน้าดินใสสวย ปลาตะเพียนอือตะกี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อไม้ที่สามนะครับ นึกว่าตัวเองเกี่ยวเบ็ดไปโดนนะครับไอ้นึกว่าสายมันไปโดนกันนะครับที่ไหนได้ตะเพียน ใสสีสวยโอ้โหไซส์งามมาก อือหือ ไซส์นี้เต็มมือนะครับ เจ๋ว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 ไซส์สวยไซส์สวย ไอ้มันหมาน แน่นอน เห็นไหมพันมึง ครับท่านผู้ชมตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มเข้ามาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปพักหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีฝนนะครับ รอบนี้ก็ขอให้ไม่มีฝนเหมือนเดิม ก็นะนะที่มากันก็ตอนนี้หายหมดแล้วท่านผู้ชม จุดนู้นก็เก็บของละฝั่งนี้ก็เก็บของแล้วนะครับ น่าจะเหลือเราแค่เจ้าเดียวนะ ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงยี่สิบท่านผู้ชม น่าจะประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็น ลุ้นกันยาวๆวันนี้ <laughs> วันเบิร์ดมาก็นั่งหงอยอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ตอนนี้ตะกร้อตะข่ายก็เงียบทั้งสองคันที่ผมลงไว้ก็เงียบนะครับหน้าดินก็เพิ่งได้ผลงานมาสองตัวนั่นก็คือปลาสร้อยแล้วก็ตะเพียนไซส์สวยๆนะครับ แล้วก็ผมว่าจะตีหน้าดินเปลี่ยนตะกร้อนะครับเปลี่ยนตะกร้อตะข่ายออกแล้วตีหน้าดินเพิ่มนะ เผื่อจะมีมาช่วงเย็นๆนะ เหยื่อตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชม
แล้วเงินเขาวนมือหน่อยละ
ไอ้สัตว์ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตะกี้ผมนึกว่าอะไร โอ้โห ผมกับผู้พันเบิร์ดกระโดดเลยตะกี้ ตัวใหญ่ ท่านผู้ชมวิ่งมาตะกี้ตัวใหญ่จัดนะครับเหี้ยนะครับเหี้ยกระโดดลงน้ำไปจุดไหนแล้วไม่รู้โอ้โห ผมว่าตัวได้เท่าผู้พันเบิร์ดอ่ะท่านผู้ชมตัวใหญ่มากนะครับกระโดดลงตรงนี้เลยดีนะไม่โดดลงตรงเบ็ดนะ โอ้เสียว อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับตามที่นัดหมายไว้กันก็สี่โมงนะครับสี่โมงตอนนี้ก็สี่โมงสิบกว่านาทีแล้วนะครับ
ห้าโมงหกโมง
นั่งรอ พักหนึ่งเลยผู้พันเบิร์ดนะครับก็เปลี่ยนเหยื่อกันหลายรอบนะครับก็เห็นขึ้นข้างหน้านี่แหละนะครับตัวไซส์เริ่มเลยใหญ่มากท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ยอมกินเหยื่อนะครับประเด็นคือไม่ยอมกินเหยื่อ ก็ เปลี่ยนวิธีทั้งเปลี่ยนชิ่งหน้าให้ยาวขึ้นทั้ง เปลี่ยนตะขอเบ็ดนะครับ หลายๆอย่างแหละนะครับผสมผสานกันหลายอย่างแต่ว่าก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะท่านผู้ชม แล้วหน้าดินวันนี้ก็ได้แค่สองแต้มปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสร้อยมาตัวหนึ่ง ที่ได้ สี่ห้าแต้มนั้นก็คือที่ได้เป็นตะกร้อตะข่ายนะกระสือนะครับท่านผู้ชม ก็มีช่วงหนึ่งนะครับผมนั่งกับผู้พันเบิร์ด มีตัวเงินตัวทอง
ใหญ่สุด
<laughs> พุ่งลงมานะครับตัวเบิ่มนะท่านผู้ชมตัวเบิ่มแสดงว่าแสดงให้เห็นว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์
ใหญ่สุดเลย ไดโนเสาร์
นะครับในพื้นที่นี้นะครับ โอเควันนี้ผมกับผู้พันเบิร์ดนะครับก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไป ลงหมายอื่นที่ไหนนะครับ ก็รอติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมกับผู้พันเบิร์ดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชม โอเค สำหรับผลประกอบการวันนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ พอได้พอได้ปิ้งนะครับ <laughs> พอได้ทำกับข้าวนะครับนี่นะครับ นี่ฮะพอได้ทำกับข้าวนะครับหมอตะกับตะเพียน ตัวโตตัวหนึ่งนะครับปลาสร้อยนะครับ โอเค